สวัสดีครับ ผมเดวิดฟาวครับ วันนี้ผมมาที่ตลาดห้าแยกในเมืองอุทัยธานีครับ วันนี้ผมจะเดินในตลาดตลาดเช้านี้ เพื่อที่จะถามแม่ค้าพ่อค้าว่า ยังโควิดยังน้ำท่วมเป็นยังไงบ้างครับ ขอเดินด้วยครับ สวัสดีครับ มาขายตอนนี้มานานยังครับ
สามสี่ปีแล้ว
สามสี่ปีครับ แล้วเป็นไงบ้างช่วงที่บอกว่าเจอโควิดแล้วก็น้ำท่วมครับ
ก็ขายอืดหน่อยครับ
ขายอะไรนะ
ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ
ขายไม่ค่อยดีแต่ว่าเคยเคยขายได้ใช่ไหมครับ
ขายได้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ คุณมาขายผักตอนตลาดนี้มานานยังครับ
มานานแล้วครับ
นานแล้วเหรอครับ
สามสามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบเหรอครับ
อ่า
สามสิบเหรอ
ก็
ไม่ใช่สามสิบสามปีนะฮะสามสิบกว่าปีว้าว
สามสามสิบกว่าปีครับ
แล้วขายได้ขายได้ตลอดไหมครับ
ขายได้ตลอดครับ
ดีมากแล้วแล้วช่วงโควิดมีกระทบอะไรไหมครับ
ก็มีมั่งนิดหน่อยครับ
เออเป็นคนท้องถิ่นไหมครับ
ครับคนท้องถิ่นครับ
เหรอเกิดที่นี่เหรอครับ
ครับ ครับครับ
แล้วตลาดนี่นะครับ
ครับครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับ ป้าครับสวัสดีครับ ผมชื่อเดวิดครับ ขายกล้วยเอ่อกล้วยแขกใช่ไหมครับ
ปิ้งค่ะ
กล้วยนึ่ง
กล้วยปิ้ง
หรืออะไรนะ
กล้วยปิ้ง
ตึ้ง
ปิ้งปอ
สะกดยังไง
กล้วยปิ้งค่ะ
ตึ้งต่อเตาเหรอครับ
ปอปลาค่ะ
ปอปอปึ้งปิ้งปิ้งป้องผมฟังไม่รู้เรื่องเลย สวัสดีครับ ผมชื่อเดวิดนะครับ
สุดใจค่ะ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งขายชุดประมาณ
ถุงละสามสิบค่ะ
ชุดละสามสิบบาทถูกมากเลยครับ ขายดีไหมครับ
ก็พอได้ค่ะ
นะฮะแล้วช่วงโควิดขายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ดีมากเลยแล้วท่วมมีเคยท่วมไหม
ท่วมค่ะ แถวนี้ท่วมหมด
อ๋อท่วมเหรอฮะขนาดไหนลึกขนาดไหน
ค่ะ อ้อเคียงอกเลยค่ะ ตรงเนี้ย
อ๋อเหรอแล้วเราเรานั่งขายของในท่วมเหรอครับ
ย้ายออกไปค่ะ
อ๋อโอเคครับไม่ได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้มันท่วมนะ เดี๋ยวผมจะมาพาไปดูปลานะครับ ปลาสด ว้าว สวัสดีครับ ผมชื่อเดวิดนะครับ คุณชื่ออะไรครับ
บางออนค่ะแม่ค้าในตลาดนี่แหละค่ะขายปลาทุกวัน
ด้านหลังเราคือแม่น้ำที่เราเห็นตรงนี้ฮะที่แบบขึ้นน้ำขึ้นมาเรียกว่าอะไรครับ
น้ำขึ้น
อะไรนะ
น้ำขึ้น
ไม่ชื่อชื่อแม่น้ำ
แม่น้ำตะแกกังค่ะ
ตะแกกัง
ค่ะ
ผมออกเสียงไม่ถูกเลยสิ
ตะแกกัง
ตะแกกัง
ค่ะ
แล้วมีปลาอะไรบ้างครับ
อันนี้มีปลาดุกค่ะอันนี้ปลาสวายค่ะ
ปลาดุก ปลาสวายอ๋อแล้วในอุทัยธานีในตลาดเนี่ยปลาไหนที่มีชื่อเสียงมากที่สุดครับ
ค่ะ ปลาแรดค่ะ
ปลาเล็ดเหรอครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้ไม่มีปลาเล็ดมาขายแล้ว
ไม่มีค่ะวันนี้
อ๋อเป็นเพราะอะไรครับหมดไปแล้ว
หมดไปแล้ว จ้ะหมดไปแล้วขายหมดแต่เช้าแล้วปลาแรดอะ
หมด อ๋อเหรอ สวัสดีครับผมผมชื่อเดวิดครับผมจะถามว่าร้านนี้มีปลาเล็ดไหมครับ ไม่มีฮะเสียใจด้วยครับ มาเนี่ยลาแล้วเจอแล้วสวัสดีครับ แสวงหามานานแล้วครับจะหาร้านที่ขายปลาเล็ดถูกต้องไหมครับ ขายยังไงราคาเท่าไหร่ครับ
โลละเก้าสิบค่ะ
โลละเก้าสิบบาทแล้วถ้าจะทำให้ปลาเล็ดปลาอร่อยจะทำยังไงครับ
ก็อร่อยทุกอย่างค่ะต้มใช่ค่ะ
อร่อยทุกอย่างแล้วมีนึ่งมีเผามีอะไรครับ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยครับขอบคุณมากเลยครับ ร้านนี้มีป้ายติดข้างหน้าที่บอกว่าคนละครึ่ง เราขายปลาความหมายในการที่ขายปลาคนละครึ่งคือผมกินครึ่งหนึ่งคุณกินครึ่งหนึ่งไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่เหรอเปิดร้านตรงนี้มานานแค่ไหนครับ
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วแล้วเราเป็นคนท้องถิ่นไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะเป็นไงบ้างขายช่วงโควิดช่วงน้ำท่วมครับ
อ่า ก็ตอนนี้ก็พอเขาเปิดเมืองก็กระเตื้องขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อ่าฮะ
ดีขึ้นมาหน่อยตอนที่ที่เขาปิดอ่ะขายไม่ดีเลย
ดีขึ้นนะครับ แล้วช่วงนี้ขายยังไงครับปลาตั้งแต่ตอนนี้ขายยังไงครับ
ถ้าปลาสวายจะโลละสองร้อยห้าสิบ
ปลาสวายโลละสองร้อยห้าสิบครับ
จ้าปลาช่อนเนี่ยโลละแปดร้อย
โลละแปดร้อยปลาช่อนโอเค
อ่า ใช่ค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยโลละพันกว่าค่ะ
ว้าวทำไมราคาสูงจังเลย
ปลาสดมันราคาแพงเป็นปลาธรรมชาติเลี้ยงไม่ได้จ้ะ
ว้าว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 
อ่า
สุดยอดจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับผมเดวิดนะครับสวัสดีครับ อันนี้คือตลาดห้าแยกในเทศบาลอุทัยธานีครับ คือตลาดที่เปิดประมาณตีห้าบางคนมาประมาณตีสี่ก็ใกล้เก้าโมงแล้วก็ตลาดนี้จะเริ่มปิดลงครับก็เพราะฉะนั้นเราจะเดินทางต่อกับรายการของเรา DXC Journey นะครับแล้วคุณจะติดตามก็ดีครับเพราะว่าจะมีสิ่งหลากหลายรูปแบบครับแล้วก็สนุกสนานของเราครับ วันนี้ขอจบลงไปนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ